ມາ ຕອນນີ້ກໍປະມານ 5 ໂມງແລງພີ່ນ້ອງ ເຂົາເອີ້ນວ່າ Big Bear Lake. ໄປ Let's go check it out. ອັນນີ້ນ້ຳຢູ່ເທິງພູພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເທິງພູ Big Bear ເດີ. ໃຜມາLA ມາ Big Bear ຊິຮູ້ວ່າ Big Bear Lake ເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ. ອາກາດກໍເຢັນປະມານ 60 ດີກຣີ ງາມພີ່ນ້ອງ ງຽບ. ມາກຸ່ມໝູ່ໆ ເພື່ອນໆ ກຸ່ມແມນຮອກ ຂີ່ລົດຈັກຂຶ້ນມາ ແລ້ວກໍມາຄິກແບັກ ເຮຮາປາຕີ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິມີປາບໍ່ບຸ. ແຖວນີ້ສ່ວນຫຼາຍເຂົາຊິມາຂຶ້ນຫຼິ້ນສະໂນ ແຕ່ຊ່ວງນີ້ສະໂນບໍ່ຕົກເທື່ອ ກໍມາຫຼິ້ນແບບເຮຮາປາຕີ້ ປິກນິກກັນບໍ່. ດຽວນີ້ພາກກໍ close lake ເຂົາໄລ່ຂຶ້ນ ພວກຂີ່ເຮືອເຂົາໄລ່ຂຶ້ນມາເບິດລະ. Big Bear Lake ພີ່ນ້ອງ. ຊິຖ່າຍບັນຍາກາດໃຫ້ເບິ່ງ. ໂອ້ ວິວໂຄດໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ແບບວ່າເລກເຂົາປິດ ແຕ່ວ່າພວກຢູ່ບ້ານບາບີຄິວ ເຮຮາປາຕີ້ໄດ້ ບໍ່ມີບັນຫາ. ຄັນມີເວລາວ່າງ ມື້ອື່ນຊິເອົາເຮືອລົງຢູ່ ເພາະວ່າທີມງານເອົາເຮືອມາ ແລ້ວເຈັດສະກີມາຄືກັນ. ແຕ່ເບິ່ງບັນຍາກາດ ຫຼືວ່າເບິ່ງອັນອາກາດ ດິນຟ້າອາກາດນີ້ ຢູ່ນີ້ປະມານ 65 ອົງສາ ແຕ່ຢູ່ລຸ່ມຫັ້ນປະມານ ຢູ່ແຖວບ້ານເຮົາຢູ່ຫັ້ນປະມານ 90 ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນ. ມີເຮືອ. ຫຼັງນີ້ທີ່ວ່າບ້ານເຮົາເຊົ່າ ຫຼັງນີ້ທີ່ວ່າບ້ານເຮົາເຊົ່າພີ່ນ້ອງ ໃກ້ໆ ໃກ້ໆ ອັນເລກແລ້ວນະ.
ໄປ ຂຶ້ນໄປຫາພັກພວກ. Are you okay?
All right. Yeah, setting up the karaoke, man.
Yeah?
Yeah.
So we got a party tonight.
Oh, for sure.
Big time. Let's go inside. ເມົາຄືເກົ່າ.
คิปเปอร์ไม่ได้ถูก ต้องดู
คิปเปอร์ไป
ມາ
คิปเปอร์ไม่มีถูก
700-800
เพราะว่าไนท์สเนเกอร์ไลน์ของมัน
ไม่เล่นไซส์ใหญ่
เปอร์
จะเอาแค่คอมแพค
คอมแพคก็โอเค
คอมแพคก็
ประมาณ 700-800 ดูราคา
เล่น เล่นเนี่ย เล่น ถ้าเล่นนะ ให้เล่นสี่
ยังมีเราสองคน สู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสันยาว่าเราไม่ท้อ ไม่อาจจะให้ใจของเรานั้นเปลี่ยนกัน
แจ็คหายไปไหนวะ
สัญญาที่ให้กัน จะมี จะได้เรารักกันเสมอ
วันนี้ใจเรา เราและนาย เธอจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน เราวันนี้จะมีเรา
ร่วมทางไม่มีไว้วัน ร่วมกัน ร่วมกายตลอดไป เพื่อกัน เพื่อนกายตลอดไป
ອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ມ່ວນ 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 ມ່ວນກັນຍາວນະ.
ไม่อาจจะให้ใจของเรานั้นเปลี่ยนแปลง สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพื่อจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา และนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราและมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา และนาย จำไว้ตลอดไป
เป่าพี่รอบ
ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือร่วมกัน เพื่อนตายตลอดไป ร่วมกัน เพื่อนตายตลอดไป แค่เพลงนะครับแค่เพลงแค่เพลง
Thank you ครับ
มันแค่เพลงเฉยๆไม่ตายจริง
I follow the sun down to Monkey Bar and listen to the wind of change. Take me to the magic of the moment on a glory night when the children of tomorrow dream. You and me. Take me to the magic of the moment on a glory night. ใจไม่เคยต้องการอะไร
สบายสบาย สบายสบาย
เธอก็คงเข้าใจ
เรานั้นจะอยู่เรียนรู้กันไป
ทุกข์จะ
สุขเพียงไหน
สบายสบาย
แม้วันใดที่ใจเธอเปลี่ยน
ไม่รู้จะไป
เสียดาย แต่ก็ยังสบาย
ทิ้งกันไป
เพราะฉันตัวคนไม่สนใจใครไม่เคยต้องการใคร
สบายสบายเป็นคน อ๋อถ้วยอยู่ไหนพี่ โอ้ทำอะไรกินจ้าหอมมากเลย
เอาพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดขอมือหน่อยพี่เบิร์ด สบายสบาย สบายสบายนะ ตามสบายนะลูกพี่
เต็มที่เลย
สบายสบาย
ใจก็พบกันไป
สบายสบาย
คงเข้าใจ ความถูกลงไปก็คงเสียใจและคงเสียดาย แต่ยังสบาย
สบายสบาย
เป็นไงครับ สนุกมากครับ
เห็นน้องมาพี่ก็ดีใจ
โอ้ย
น้องหายไปพี่คิดถึงนะ
นี่พูดบาดเบิร์นน้ำพึ่งเลยนะนี่
สบายสบาย
ตามกลางแสงสี สีไหล อาจลงทางไปไม่อยากเอ อยากเดินขึ้นไหน
เมาหรือยังเมาหรือยัง เมากันแล้วบอกเมากันแล้วบอก เมากันแล้วบอกดิเมากันแล้วบอก
แมทฮอก
เมาหรือยังเมาหรือยัง
แมทฮอก
ตั้งค่ายเพลงใหม่
ขออนุญาตครับชัยโยครับชัยโย
ไซโย
แตงโมแตงโมแตงโม
ตาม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 
เฮ้ยสอบร้องเพลงรู้จักบาทดู Let's go let's go ป้าป้า let's go let's go let's go แต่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  ไอ้ก็ป่าได้ Come on let's go Jack
Come on Jack Jack
ไปแล้วกลับมา
เต้นด้วยนะเต้นด้วยนะ
ร้องไม่ได้ก็เต้น
ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ เป็นยังไงพี่พี่ต่อ
วันนี้เป็นวันที่มีความสุขมาก พี่น้องแมทฮอคมาเจอกันรวมตัวกัน ที่บิ๊กแบร์ เป็นทริปรวมญาติ ปีหนึ่ง เราจะจัดสักครั้งหนึ่ง เพื่อทุกคนได้มาเจอกันมีความสุขด้วยกัน เอ้า จัดไป ปีละครั้ง Mad Hog Trip Big Bear พี่น้องทุกคนมาเจอกัน ร่วมสนุกมีความสุขด้วยกันนะครับผม
ไปทำด้วยกันนะครับ